อ่าสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KUNTOYKHRAP วันนี้เราจะพามาเล่นกับน้องถุงเงินนะครับผมไม่น้องแหละตัวเบลอเลย ถุงเงินเป็นหมาที่ชอบกัดตุ๊กตาหรือชอบเล่นลูกบอลอะไรที่แบบว่า มันกระดิกกระดิกนะทุกคนนี่น้องเน่างั้น ไป <laughs> ดูดูดูสะบัดใหญ่เลย มามานี่มา อย่าวางนะอย่าวางนะ อ่าอ่าอ่า อันนี้ ตุ๊กตาเออของค่ายหนึ่ง อายาอายา เออ มาดิ มาดิ อ่าถุงเงินไปเก็บนะหนึ่งสองไป มา ไม่เคยยื่นให้อ่ะทุกคน <laughs> มาเร็วไม่ปาให้นะ ไม่ปาให้นะ เอามานี่ถุงเงิน ถุงเงิน ตัวนี้ด้วยตัวนี้ตัวนี้ ห่วงมาเนี่ยห่วงมาเนี่ยห่วงมาเนี่ย <laughs> เอาดิอยากได้เอาดิ ฮึบ ฮึบนี่ต้องพาหมาออกกำลังกายบ้างมันอ้วนเกินไปแล้ว อืมไปไปเก็บมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้านออกมาเล่นก่อน ดีมาก อ่ะ อีกทีได้ป่ะเหนื่อยยังเหนื่อยยัง หนึ่งสอง ไป ชอบชอบ ชอบเหรอครับ พอแล้วเมื่อยหัวแทน <laughs> ถึงงั้นนี่อันนี้ ถึงงั้นครับ งั้นดูนี่ ไป มานี่ งั้น เอาไปซุกตรงนั้นแหละ อืม ไป <laughs> เอาหายสงสัยจะเหนื่อย ไม่เล่นด้วยเราแล้ว ครับตอนนี้ถุงเงินก็เหนื่อยแล้วครับทุกคน ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน